สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและช่อง Meetang Chanel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่มีตังจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมที่สำนักสงฆ์วังเตารางนะครับ ที่จังหวัดสระบุรีครับสำนักสงฆ์วังเตารางแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ลักษณะครับจะคล้ายคลึงกับวัดร่องขุ่นของจังหวัดเชียงรายนะครับ เนื่องจากว่าทางวัดนะครับเป็นสีขาวนะครับ ทั้งวัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารต่างๆนะครับ รวมถึงรูปปั้นต่างๆ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวพี่มีตังจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ พี่มีตังครับเชิญเลยครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังจะพาเพื่อนเข้าสู่ศาลาวุฒิธรรมนะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังที่จะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปสู่ศาลาวุฒิธรรมนะครับ ภายในด้านหน้านะครับ ก็จะมีรูปปั้นเทวรูปต่างๆนะครับ รอบวัดนี่เป็นสีขาวและสีทองนะครับ ตอนนี้ก็ตามพี่มีตังเข้าไปในศาลากันเลยนะครับ โอ้ภายในศาลานะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับโอ้เป็นสถาปัตยกรรมที่แบบโอ้โหมีพญานาคสีขาวนะครับโอ้พี่มีตังกำลังชื่นชมกับฝ้าเพดานอยู่นะครับ ที่เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มีภาพของเทวดานะครับพี่ตังครับ พี่ตังจะพาไปชมอะไรต่อครับ ตอนนี้พี่มีตังก็เดินนำเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตนะครับ พี่มีตังก็กำลังกราบพระแก้วมรกตนะครับ สาธุนะครับพี่มีตังก็กำลังเข้าไปดูแจกันนะครับ และดอกไม้ โอ้แล้วก็ไปดูน่าจะเป็นผ้าป่าครับ ภายในของศาลาวุฒิธรรมนะครับ บริเวณฝาผนังรอบวัดนะครับ ก็จะสลักเป็นแกะสลักนะครับ เป็นเทวดานะครับและพญานาคแล้วก็พุทธประวัติต่างๆนะครับ ผนังภายนอกของศาลาวุฒิธรรมนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยรูปแกะสลักนะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับ คล้ายคลึงกับวัดร่องขุ่นที่จังหวัดเชียงรายมากเลยนะครับ ด้านหน้าของศาลาวุฒิธรรมนะครับ ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นดอกบัวสวรรค์นะครับ ที่มีพุทธรูปอยู่ด้านบนนะครับ และก็จะเป็นโบสถ์สีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับโบสถ์ของสำนักสงฆ์วังเตารางนะครับ ก็จะถูกออกแบบ เป็นเหมือนกับเรือนะครับ เรือสำเภานะครับ สีขาวนะครับ และประดับไปด้วยรูปปั้นนะครับของเทวดานะครับ ซึ่งจะดูเหมือนกับที่วัดร่องขุ่นเลยล่ะครับ เห็นได้เป็นดังวัดร่องขุ่นของภาคกลางเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้พี่มีตังกำลังจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในโบสถ์นะครับ โบสถ์ด้านหน้านะครับสีขาวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามพี่มีตังไปเลยครับ เมื่อเข้ามาภายในโบสถ์นะครับ ก็จะมีพระพุทธชินราชนะครับ ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์นะครับ พี่มีตังก็กราบพระพุทธชินราชนะครับ สาธุครับ สาธุ สวยไหมครับพี่มีตัง สำหรับวันนี้พี่มีตังก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับสำหรับสำนักปฏิบัติธรรม วังเตารางนะครับ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เปรียบเสมือนวัดร่องขุ่นของภาคกลางเลยล่ะครับ ลองแวะมาชมกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ พี่มีตังครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ บ๊ายบาย